สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเรามาตามติดสถานการณ์โควิดกันดีกว่านะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผมมันกลับมาระบาดในประเทศไทยอีกแล้วนะฮะ โดยการที่วันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ว่าโควิดตอนนี้นะฮะมียอดผู้ติดเชื้อพุ่งไม่หยุดเลยนะครับผม โดยวันนี้นะฮะได้มีรายงานมาว่าได้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย และเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายแล้วนะครับ ล่าสุดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะฮะ ในไทยฮะวันนี้นะฮะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดโดยมีผู้ที่หายป่วยแล้วนะฮะรวมทั้งหมด สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย และยังรักษาตัวอยู่อีก สองพันหกร้อยสี่สิบห้ารายนะฮะ เสียชีวิตเพิ่มมาหนึ่งราย รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เก้าสิบหก รายนะครับ ทั้งด้านรายละเอียดของผู้เสียชีวิตรายที่ เก้าสิบหก นะครับผม เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ เก้าสิบหก ปี เป็นผู้ต้องขังเป็นประวัติป่วยเป็นวัณโรค ขณะป่วยอยู่ในจังหวัดนราธิวาสมีสัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้าในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีอาการนอนไม่หลับ ซึมลง เหนื่อยหอบ และเข้ารับการเอ็กซเรย์ปอด พบผลผิดปกติ แพทย์วินิจฉัยสงสัยเป็นวัณโรค ต่อมามีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น จึงใส่ห่อช่วยหายใจ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลตรวจพบเชื้อ ต่อมาผู้ป่วยอาการแย่ลง และเสียชีวิตในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อมาเป็นรายละเอียดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย มีดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สี่ร้อยหนึ่ง ราย สอง ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย สาม ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบ ราย ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับผม สำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ